ฝนตกหรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง เขาบวชงาน
โอ้งานอะไร
ดูงาน
เขาจะเอาไปทำอะไร
แห่ออกมาแล้วป้าวิ
ว่าแห่
โอ้ยวันนี้
เวทเวท
เขาแห่ออกมาโอ้เต็มเลย ต้องถ่ายรูปเยอะๆโอ้ เยอะด้วยเนี่ย
น้องบ้านน่ะตื่นเต้นทุกอย่างเลย
โอ้
บุญ บานเบิกฟ้ามหากุศล
โอ้
ได้เขาจะเอาไปศาลหลักเมือง
โอ้เต็มเลย
เขาเปิดศาลหลักเมืองไง
ใช่โอ้ ใช่
โอ
อ๋อบวช้ ข้ามปี
ใช่ผมชอบ่
ใช
ดี
เป็นไงคนบวช
เขาจะมีพิธีไงเปิดพิธี
โอ้
บวช
เขาบวชบวชบวช
You see that when we pass many people
แต่ว่าบวชนะ
there where they going?
ว่าแต่ว่าบวช
ยังไปบวชอ่ะ
คนแก่เดินไหวไหมล่ะ
เขาไปบวช เขาไปบวชกันแล้ว ไปกันแล้ว
โอ้ใช่เขาเดินไปบวชแล้วเขาไปล่ำ
อ๋อเนี่ยบ่ละ
เขาไปล่ำ
บ่
ไปรำบวงสรวงแล้วนะ
ไปรำเหรอเนี่ย เขาไปรำนี่
แม่อันนี้คือปรับกระจกหมดเลย
โอ
แม่
สวย้งาม
แม่อันนี้คือปรับกระจกป่ะแม่
สวยงามมากทุกคน
แม่
อือฮะ
แม่อันนี้ปรับกระจกป่ะ
อย่าไปเห็ดของเขาด้วยนะ
เอาใจมันลงมาหน่อย
หนักเลยหนักเลย
ร้อน
บอก
อืม
โอ้เวลาก่อนเขาสิบวชเขาก็มีพิธีจั่งซี้บ่
อือฮึ
เงียบเงียบเงียบ
โอ้ มีแต่ผู้เฒ่าตัวล่ะ
เฮ้ยเห็นคุณครูใช่ไหม
ใช่
เออคุณครูมีลูกบวชด้วย
สวยตัว
เมื่อกี้
โอ้โห
ครูโนอายุห้าสิบแล้วเนอะ
ดูนี่ดิ
แม่ครูประจำชั้นนะ ครูวิทยาศาสตร์
อันนี้ขายยังไงปลาแห้ง
ปลาแห้งขีดละสามสิบบาทจ้า
กินเป็นเหรอ โอ้คือแน่นมันตัวนี้มันงามค่ะ
เอาไง
โอ้ยอย่าไปเลยเลย
อย่าไปเลยเลยกลัวรถค่ะ
นี่
น้องโน่
ไอ้ต้องเดินมาทาง
มั่นใจ น้ำมัน
สิบบาท มาห้าสิบห้า
น้ำมันขวดใหญ่เลย จะเอาไปทอดไอ้นั่น แล้วก็แตงโม
แตงโม
ลูกหนึ่งเลือกเอา
คือเราเลยค่ะ
โอ้นี่ของเนี่ย ของเยอะมาก
นี่คืออะไรเนี่ย
น้ำงัว
หนังหนังงัว
หนังควายหนังควายบ่แม่นหนังงัวดอกหนังควาย
หนังวัว
โอ้หนัง
เอาหนังควาย
เออ
Skin buffalo อือฮะ
ยายคืออุ่นเหรอ
วาย
ยายอุ่นดีแล้วมือข่อยเย็นเหรอ
เจ
บอก
อี อี
ทั้งหมดเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า แตงโม ร้อยห้าสิบห้าค่ะ ป่าน้อยจะกินปลาแห้งเหรอ ร้อนแรงอยากมา อยากมาแต่ร้อนมาก
ขายดีไหมยายขายตรงนี้
ขายเรื่อยๆ
บอก ก็เงียบเนาะ
ได้อยู่
อ๋อ
เขาขี่รถผ่านไปแล้วก็ ผ่านมาเรื่อยๆผ่านไปผ่านมา
เออ
อยู่บ้านมีหมากบ่บ้านเพิ่น อยู่ช่องหมากนะ เออถ่ายไปแน่แม่ฝรั่ง
ขอบคุณค่ะ
ของหลายๆเด้อ
ไปเดี๋ยวเราไปดู electric car electric tractor
เล็กทิกบอก
Is that electric?
ไม่ใช่เห็นไม่ใช่ดีใจไม่ใช่ไทย
โอ้ย
จะขับขึ้นไปสะดวกอย่างกับจักอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ใช่ พามาดูเฉย
อ่า มาดู ก็พามาดูรถหรู
เนื้อสวยมากเหมือนปลาไก่นะบีจับเอาไว้
ๆรถไฟฟ้า ฮะ Electric car
เอาอะไรครับ รถไปขี่น้อย
แบบนั้นแบบนั้นคันเท่าไหร่คะน่ะ
ตรงนั้นน้ำมันเหรอ
อ๋อน้ำมัน
Are them ones electric as well?
That petrol.
No.
หลายราคาน้ำมัน
That uh electric
นี่เอาแล้วให้ใคร
คัน
ใครขี่คะ ขี่เองหรือให้ใคร
เดี๋ยวขอดูก่อนค่ะ
มีหลายราคาเยอะค่ะรถข้างในก็มีเต็มเลยนะด้านนั้นก็ใช่
ค่ะ อ๋อ นี่ที่เดียวกัน
ค่ะ หลายแบบหลายรุ่น
แล้วเราเจออะไรไหม มีเราเจอรถ ที่ด้วยอยู่ด้านในนู้น
About the price?
อันนี้คือราคาใช่ไหมคะ
ใช่
What the price?
ten thousand บาท
Nine thousand
<laughs> same same
nine thousand nine hundred อ่า
Yeah.
ฮะ
same same ลดได้อยู่บอกแค่เก้าพัน nine thousand อ่า nine โอ เค
She said discount nine thousand บาท
อ่าบอกแกว่าเก้าพันลดได้อยู่
How many, how many, how many kilometers you get on one charge?
ขับได้ประมาณชาร์จขับได้กี่
สี่สิบกิโลค่ะ
สี่สิบกิโล forty kilometers
อ่า forty กิโล
for one time, then finish, charge again.
How long to charge?
อ่าสี่สิบกิโล
ประมาณ ประมาณนานเท่าไหร่เราชาร์จ
ชาร์จก็ห้าชั่วโมง
five hours.
อืม
Five hours.
ค่ะ
อืม
ห้าชั่วโมง
This, these, how much these ones here?
ฝั่งนั้นก็ มีแกเยอะค่ะ เยอะอยู่หลายรุ่นอยู่
โอ้ สวยมาก
มีหลายแบบข้างในน่ะเปิดไฟใน
โอ้นี่
โอ้
บ้านหน่อยไหมค่อยปิด เข้ามาในบ้าน
โห สวยมากตรงนี้
เหรอ
โอ้ สวยมาก
Fifteen. Check, check.
Fifteen
สวยมาก
fifteen thousand nine hundred บาท
That's all right.
สวยมาก
Look this one.
จะอยู่ประเทศอะไร
ไอร์แลนด์เหนือค่ะ
เขา อ่าไม่อยู่คองปอง ประเทศอะไรนะ
ไอ
Northern Ireland.
ไอร์แลนด์เหนือ
อ๋อไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์
แล้วไปเข้าไปดูข้างในก่อน
ดูเลยไม่เป็นไรค่ะชมก่อนไม่เป็นไรทานได้ไม่หลายแบบหลายรุ่น ไอ้บอกลูกค้าเลยยืนทำอะไรแชมป์ไปเถอะแม่แบบไหนแบบไหนโอ้ present ก็ไม่เป็น มั่วกับพวกกูเลย present present อธิบาย โอ้มีหลายแบบสองตอนที่สวยนะนั่งนั่งด้วยกันเยอะๆค่ะ
นี่อะไร
นั่งด้วยกันหลายคนตอนนั้นค่ะสวย
สองหมื่นหกพันเก้าร้อยละ
นั่นแหละทั้งครอบครัวเลย
twenty six thousand.
Is that all?
สม
Yes,
สมุนเยอะๆนี่
twenty six thousand nine hundred.
เพิ่งกลับมาปีใหม่หรือยังไงคะ
อะ อันนี้ก็
จ้า
จ้ะ
อันนี้อ่ะนั่นแหละราคา
อันนี้อันนี้ก็ชาร์จ
ใช่ ตัวนี้ก็
electric
ห้าหกชั่วโมง เหมือนกัน
How many, how many kilo,
five six hours ฮะ
how many kilometers charge?
อันนี้อันนี้ขับได้กี่
อ่าสี่สิบห้าสิบโลเหมือนกันค่ะ
อ๋อ just same forty fifty kilo
Same battery.
อันนี้สีแดงก็น่ารัก หนาวไหมไอซ์แลนด์หนาวไหมคะ
หนาวหนาวปกติค่ะ
เนาะ
ไอไอซ์แลนด์เหนือ ถ้าเป็นไอซ์แลนด์ก็จะ
เย็นมากนะ
แต่ว่าอากาศมันชื้นตลอดค่ะ ตลอดปีชื้นตลอด
แล้วแฟนหล่อ